ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพอผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับมื้อนี้วันที่สิบหกธันวานะครับพาพี่น้องครับมาอัปเดต นะครับการจัดส่งนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับรอบที่สองนะครับที่พี่น้องได้สั่งจองไว้รอบแรกนะครับ ครับสำหรับพี่น้องที่ จะสั่งจองรอบสองนะครับขออนุญาตแจ้งว่าตอนนี้ข้าวหมดแล้วนะครับ ข้าวหมดแล้วนะครับจะเคลียร์ออเดอร์ให้พี่น้อง อ่าที่สั่งจองไว้รอบแรกนะครับก็ ขออนุญาตบาดคำนะครับกับขอโทษขออภัยนะครับที่ อ่าให้พี่น้องรอนะครับก็คือมื้อคืนนี้ได้ทำการเป่าแล้วก็ทำความสะอาดพร้อมกับแพ็คเรียบร้อย นะครับมื้อเช้านี้ได้มา อ่า จัดเคลียร์ออเดอร์นะครับที่พี่น้องรอบแรกสั่งจองไว้ นะครับก็ จะพยายามให้พอนะครับเท่าที่พี่น้องสั่งมานะครับโดยหลักการจะใส่การขอแบ่งปันนะครับในกลุ่มก่อนที่พี่น้องสั่งไว้ รอบแรกนะครับก็คือจะพยายามให้ได้ทุกคน นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็สั่งมาในอยู่ในกรอบเวลาใกล้เคียงกันนะครับผมเองก็จะขออนุญาตใส่คำว่าแบ่งปันนะครับ ก็คือแจ้งสำหรับพี่น้องที่ให้ความสนใจนะครับ ณตอนนี้ก็คือ เข้าหมดแล้วนะครับเข้าหมดแล้ว นะครับส่วนพี่น้องที่สั่งจองไว้ นะครับก็จะทำการจัดส่งมื้ออื่นวันที่สิบเจ็ดแล้วก็มื้อต่อไปวันที่สิบแปด นะครับพี่น้องก็เตรียมรับโทรศัพท์นะครับเตรียมรับโทรศัพท์นะครับผมเองจะโทรหานะครับ ครับที่มีการ <coughs> แจ้งไว้นะครับก็ จะโทรหา นะครับทักหานะครับส่วนมากก็จะโทร นะครับแจ้งว่าจะส่งของให้นะครับ อันนี้ก็เป็นคิวที่สองนะครับเป็นคิวที่สอง นะครับก็คิวต่อไปก็จะอยู่ที่ลำดับที่ สี่สิบห้า สี่สิบหกไปนะครับ ก็คาดว่าจะส่งอีกสองรอบนะครับก็คือณตอนนี้ยังมีอยู่ประมาณหกสิบ เอ่อ หกสิบกว่าสอบนะครับน่าจะหกสิบกว่าสอบ ห้าสิบกว่าสอบครับอันนี้สามสิบ ทั้งหมดมันมีหก หกสิบ แปดสิบหกสอบนะครับหกสิบกว่าสอบนะครับ ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะ เหลืออีกสองรอบนะครับพี่น้องที่สั่งไว้ก็สบายใจนะครับอย่าอย่าครับหลายๆคนกังวลโทรมานะครับก็ ที่จองไว้นะครับก็จะโทรอีกสองมื้อนะครับ ความหมายที่ผมบอกว่าอ่าเข้าหมดแล้วคือจะบ่เปิดจองนะครับหรือว่ารับจองพี่น้อง นะครับที่ยังบ่ทันได้จองไว้ นะครับรอบสองนะครับจะเคลียร์ออเดอร์ที่พี่น้องสั่งจองมารอบแรกนะครับให้ จะพยายามให้มันได้ ครบกันทุกคนนะครับอาจจะขอแบ่งปันนะครับพี่น้องที่สั่งจองไว้ หลายนะครับมาไกลเกลี่ยพี่น้องที่ เอ่อ ที่อยากได้ไปปลูกนะครับก็ขออนุญาตใช้คำว่าประมาณนี้นะครับซึ่งพี่น้องหลายคนหลายท่านมื้อนี้ก็แบ่งกันนะครับผมใช้คำว่าแบ่งกันนะครับหลายคนหลายท่านก็ลดออเดอร์เจ้าของนะครับก็คือแบ่งปันพี่น้องเอาไปเฮ็ดข้าวปลูกเอาไปเฮ็ดแนวกันนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับหลายๆท่านนะครับนะครับอยู่นี่ สาม สี่ ห้าท่านนะครับแต่ละคนก็เอ่อมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับจากของมันมีน้อยนะครับคนไทยนำกันนะครับคนอีสานบ้านเดียวกันนะครับฮักแพงแบ่งปันนะครับก็น่ารักทุกคนนะครับน่ารักทุกคนหลายๆคนสั่งสองกระสอบสามกระสอบนะครับเพิ่นก็ยินดีที่ลดจำนวนลงนะครับเพื่อว่าแบ่งปันให้พี่น้องที่เอ่ออยากได้ไปปลูกไปเฮ็ดแนวนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับว่าข้าวตอนนี้ยังมีจะรอจัดส่งอีกสองมื้อนะครับคือวันที่สิบเจ็ดและก็สิบแปดนะครับพี่น้องที่สั่งจองไว้ก็เดี๋ยวรอรับโทรศัพท์ผมมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับส่วนพี่น้องอ่าที่ยังบ่ทันได้จองนะครับก็ขอต้องขอขออนุญาตแจ้งนะครับว่าณตอนนี้สต็อกข้าวบ่มีแล้วนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับนี่แหละครับอันนี้คือล็อตที่สองนะครับล็อตที่สองของการจัดส่งนะครับผมกะอีกคลิปหนึ่งนะครับแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจนะครับของหมิงพันธุ์ข้าวนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับ Facebook ผมถือแฮกนะครับแล้วก็จะมีการทำการส่งเลขที่บัญชีหรือว่าทักไปหานะครับเกี่ยวแก่กับเรื่องซื้อขายเมล็ดพันธุ์นะครับนั่นคือมิจฉาชีพนะครับครับถ้าจะให้โอนเงินนะครับหรือว่าให้จองข้าวนะครับโอนต้นทางนะครับเอ่อบ่แม่นนะครับนั่นคือเป็นเอ่อมิจฉาชีพที่เขาเอา Facebook ผมนะครับแฮก Facebook ผมแฮกเพจผมนะครับไปใส่กับพี่กับน้องนะครับบ่ต้องโอนนะครับขอย้ำไม่ต้องโอนทุกกรณีนะครับเพราะว่าเขาหมดแล้วนะครับเอ่อพี่น้องที่ที่มีอยู่ณตอนนี้ผมก็จะให้ใช้บริการเก็บปลายทางทั้งหมดนะครับผมจะบ่มีบริการโอนต้นทางหรือว่าโอนจองนะครับก็ขออนุญาตแจ้งเป็นทางการนะครับมื้อเช้าก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับสำหรับกรณีที่ถือแฮกเฟซแล้วก็เข้าไปจะเข้าไปสร้างความเสียหายทางเพจผมนะครับนั่นก็คือจะส่งเลขที่บัญชีเจ้าของนะครับใส่หน้าเพจผมใส่หน้า Facebook ผมทักไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากเตือนอีพ่ออีแม่นะครับ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านว่าหมิงพันธุ์ข้าวนะครับบ่มีโอนมัดจำนะครับบ่มีโอนต้นทางนะครับขออนุญาตเก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพนะครับจะส่งเลขที่บัญชีหรือว่าจะไปเอ่อ ต้มตุ๋นพี่น้องนะครับ จะไปต้มตุ๋นพี่น้องนะครับก็ประมาณ คุยกันแล้วก็จะ ให้ผมส่งเลขที่บัญชีไปนะครับพอส่งที่บัญชีปุ๊บ เพิ่นก็จะส่งเลขที่บัญชีของเพิ่นไปเลยนะครับเหมือนกับเขามาแฮกผมอยู่นะครับผมเองก็ได้ไปแจ้งความแล้วก็กำลังจะหาวิธีการแก้ไขอยู่นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตฝากเตือน แบบเป็นทางการอีกเทื่อนึง นะครับก็คือ งดโอนนะครับงดโอนทุกกรณีนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์หมดแล้วนะครับท่านจะทักไปว่าเขายังมีเหลือนะครับบ่แม่น นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้อง นะครับ เอ่อ <coughs> สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลหรืออิหยังก็ตามแต่นะครับให้โทรมาเบอร์นะครับศูนย์ เก้า สามนะครับสอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับสอบถามได้นะครับติดต่อได้ครับ ก็คือเป็นห่วงเรื่องญาติพี่น้องนะครับอ่า ถูกหลอกนะครับเขาจะแอบอ้างเอาชื่อเพจผมเอาชื่อ Facebook ผมทักไปนะครับก็ขออนุญาตแจ้งว่า เอ่อผมบ่มี เอ่อนโยบายหรือว่า ให้โอนเงินนะครับขออนุญาตแจ้งว่างดโอนทุกกรณีนะครับบ่ว่าสิเป็นการโอนจอง นะครับหรือว่าโอนจ่ายนะครับก็ขออนุญาตเตือนนะครับแจ้งข่าวเตือนเนี่ยนะครับของผมจะให้เก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับเพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับในทรัพย์สินและก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ